สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว DoD Good Rack Table นะครับ ซึ่งก็มาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงหนึ่งที่ของขาด เป็นยังไงบ้างมาดูกัน ตัวนี้ก็สั่งจาก Camp Studio นะครับ เอส ซี พี อันนี้ก็จะแกะกล่องเลย ก็เพิ่งได้มา ช่วงบ่ายนี้ครับ อืม มีการกระแทกแถมด้วยด้านหน้า สองอัน โอ้โห หนัก ค่อนข้าง ค่อนข้างหนัก ออกเอาของมาอย่างดี ปึ๊บ น้ำหนัก ใช้ได้เลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าโล อืมก็จะมีโลโก้ ดี โอ ดี ตัวนี้เป็นตัวล็อก จะล็อกตรงนี้ กด สองข้าง นะครับ นะ อืม ก็จะมีสาย ขาสี่ขา สี่ขา คู่มือ คู่มือก็ไม่มีภาษาอังกฤษและภาษาไทย มีแต่ ภาษาญี่ปุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นแผ่น top แผ่น top มีมาให้ กี่แผ่นนะ แผ่น top ก็มีสองแผ่นนะครับ เผื่อวางที่เก๊ก ข้างล่าง top สองแผ่น นี่ก็จะเป็นฝั่งกลางนะ กลางทีละข้าง นะครับ กระเป๋าออกก่อน อันนี้ก็จะเป็น ที่วางของข้างล่างนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อก ข้าง ล็อก สองข้าง เอ่อปึ๊บ ส่วนขามันก็จะมีมาให้ทั้งหมดสี่เสา สี่เสานี้เราปรับ ถอดออกมาได้นะครับ อันนี้ ประมาณ ขาเตี้ยก็เพิ่มมาได้อีก สิบสอง เซน แล้วก็ขากลางก็จะสูงอีกประมาณ ยี่สิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ เซน นะครับ ความสูงที่ปรับไม่ได้ที่ปรับได้เตี้ย เตี้ยที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ สามจุดห้า เซน เกือบ สี่สิบสี่ เซนนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวชั้นที่เป็นตัวผ้าตัวนี้นะครับ ก็มันจะมีตัวเกี่ยวทั้งหมด อยู่หกตัวนะครับ ก็จะเป็นมุมที่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก ก็จะเกี่ยว มันจะมีที่เกี่ยวอยู่นะครับ ตรงกลางเห็นไหมครับ เกี่ยว เกี่ยว เสร็จปุ๊บ top ที่ให้มาสองอันก็ใส่เข้าไปในนี้ มันจะมี top มาให้สองอันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปข้างใน เป็นสองอัน ตรงนี้ไม่ได้ทะลุกันนะครับ มันจะแยกเป็นชั้น ตรงนี้มีอะไรกั้น เป็นสองล็อก ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิว Good Rack Table DoD แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ